สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุกร์ 23 มกรานะครับ แอสตันวิลล่ากับฟอเรสต์ลงเตะยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้ ผลออกมาคนละขั้วนะครับ วิลล่าชนะก็จริงแต่มีประเด็นนะครับ ทะเลาะกันเอง ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจไม่ต่อสัญญาคาเซมิโร่จบฤดูกาลนี้ทางใครทางมัน ส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับอิบูโคนาเต้เนี่ยออกมาบอกเหตุผลที่เขาไม่มีชื่อในทีมลิเวอร์พูลชุดล่าสุดที่บุกไปเยือนมักเซยนะครับ แฟนบอลรู้เหตุผลแล้วใจหายนะครับ โอเคไปเริ่มจากยูโรปาลีกรอบบอลลีกนัดรองสุดท้ายครับแอสตันวิลล่าบุกเยือนเฟเนบาเช่ทีมตุรกี เฟเนบาเช่ไม่ธรรมดานะครับ มีอดีตนักเตะที่เคยเล่นให้วิลล่าลง 2 คนก็คือยอนดูรันกับมาโกเซนซิโอ ผู้รักษาประตูใช้เอเดซอนนะครับอดีตประตูแมนซิตี้กองหลังมีมิลานสครินยานะครับอดีตอินเตอร์มิลาน ส่วนแดนกลางมีเฟร็ดอดีตมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะขณะที่วิลล่านะครับส่งเจดอนซานโชลงตัวจริง โอลิวัตกินส์เล่นหน้าคู่กับมอร์แกนโรเจอร์ส นาที 25 เจดอนซานโชมงจ่อๆให้วิลล่าขึ้นนำ1-0นะครับ ลูกนี้แมตตี้แคสเปิดจากขวาเข้ามา หลังเจ้าบ้านมงสกัดพลาดนะครับ บอลเลยไปเข้าหัวซานโชทำประตูแรกของเขากับแอสตันวิลล่าได้สำเร็จ ครึ่งหลังเฟเนบาเช่ลุยนะครับ ทาลิสกาตัวสำรองได้ยิงเน่งๆเลย ติดเซฟประตูมาโกบิซอตส่วนทางวิลล่าเกือบได้เพิ่มครับแมตตี้แคชยิงไกลชนเสาเต็มๆนะครับ มอร์แกนโรเจอร์สก็ยิงโดนเอเดซอนปัด วิลล่าคุมเกมนะครับ บุกชนะเฟเนบาเช่1-0 อันดับวิลล่าตอนนี้อยู่ที่ 2 ครับแอสตันวิลล่าผ่านเข้ารอบ 16 ทีมในฐานะทีมวางแน่นอน อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับเกมนี้มันมีประเด็นมีเรื่องตื่นเต้นในช่วงทดเวลานะครับวิลล่านำ 1-0 ก็เปลี่ยนตัวนะครับ ถอดยูริทิลมันออกนะครับ ส่งจอร์จเฮมมิงลงแทน ทิลมันก็วิ่งออกมาปกตินะครับวิ่งออกมาจะไปจับมือกับกุนซืออูไนเอเมรี่อันนี้ก็ตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคืออูไนเอเมรี่นะอูไนเนี่ยโวยใส่หน้าทิลมันนะครับ แล้วผลักซะกระเด็นเลย ผลักลูกทีมกระเด็นเลยนะครับนะคนตกใจว่าเฮ้ยอูไนเอเมรี่เป็นอะไรเนี่ยนะปกติไม่เป็นแบบนี้นะครับ หลังเกมนักข่าวถามอูไนไม่ยอมบอกนะครับ ตอบเลี่ยงๆว่าทีละมันมันเหมือนลูกชายเขาไอ้ลูกชายอะไรประมาณนี้นะครับอูไนไม่ยอมพูดถึงนะครับ แต่พวก commentator อังกฤษเนี่ยเขาวิเคราะห์สถานการณ์นะครับเขาบอกว่าอูไนเนี่ยอาจจะไม่พอใจที่ยูริทีละมันรีบวิ่งออกจากสนามนะแทนที่จะค่อยๆเดินถ่วงเวลานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทีมนำอยู่แค่ลูกเดียวไงสถานการณ์ยังเสี่ยงอยู่นะครับอูไนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอุตส่าห์เปลี่ยนตัวเล่นเวลาแล้วเนี่ยแทนที่จะช่วยกันอู้นะเองดันวิ่งออกมาทำไมอยากออกนักใช่ไหมอ่ะผลักมันซะเลยนะครับ <laughs> <laughs> อารมณ์ร่วมอ่ะนะเดี๋ยวเคลียร์กันได้ไม่น่ามีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับคู่นี้นะ แอสตันวิลล่าชนะ แต่ฟอเรสต์แพ้นะครับเจ้าป่าเมื่อคืนนี้บุกไปแพ้บราก้าทีมโปรตุเกส 1-0 ฟอเรสต์เนี่ย ใช้มอร์แกนกิฟส์ไว้เล่น false nine นะครับไม่มีกองหน้าอาชีพลงสนามนะครับ <laughs> ให้มอร์แกนกิฟส์ไว้เล่นหน้าเป้านะครับ นาที 53 ฟอเรสต์ได้จุดโทษโอกาสขึ้นนำมานะครับมอร์แกนกิฟส์ไว้รับหน้าที่สังหารนะครับแต่ยิงไม่เข้านะครับยิงไม่ดีอ่ะนะเบาเกินไปนะครับ ลูคัสฮอนิเชกประตูบราก้าพุ่งปัดออกไปได้ แล้วที่เจ็บแสบก็คือหลังจากนั้นแค่นาทีเดียวนะครับฟอเรสต์ จากที่สมควรจะนำนะครับกลายเป็นเสียประตูซะเองนะไรอันเยสมิดฟิลด์นะครับสกัดลูกเปิดเข้ากลางเข้าประตูตัวเองนะครับยิงตัวเองซะด้วยนะครับนะบราก้าก็เลยขึ้นนำ1-0 ฟอเรสต์พอโดนไปก็ลุยแล้วครับ โอลาไอเนอร์ยิงไกลชนคานไปลูกหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงทดเวลาเจ้าป่าเหลือ10คน เอเลียตแอนเดอร์สันมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษนะครับโดนใบแดงไล่ออกนะ คือทำฟาวล์แล้วไปด่ากรรมการนะครับกรรมการได้ยินนะครับนะเข้าใจภาษาอังกฤษนะครับชูใบแดงไล่ออกเลยนะครับฟอเรสต์บุกมาแพ้บราก้า 1-0 ครับ แฟนเจ้าป่าที่อุตส่าห์ตามมาเชียร์ไม่พอใจนะครับ โห่กันสนั่นเลยโห่ทั้งตอนจบครึ่งแรกแล้วก็จบครึ่งหลังนะครับ นักเตะก็หูชาไปตามๆกัน <laughs> ฟอเรสต์อยู่อันดับ 15 นะครับน่าจะต้องเล่นเพลย์ออฟแหละ ยูโรปาลีกเหมือนแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับท่านผู้ชมครับก็คือที่ 1 ถึงที่8เนี่ยเข้ารอบ 16 ทีมอัตโนมัติ 9 ถึง 24 ต้องเล่นเพลย์ออฟนะ โอเคไปดูเรื่องของคาเซมิโร่นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิล เขาจะลาแมนยูหลังจากจบฤดูกาลนี้แน่นอนนะครับ คาเซมิโร่อายุ 33 เล่นให้ผีมา 4 ปีนะครับจบซีซั่นนี้เขาหมดสัญญาพอดีไงแล้วแมนยูตัดสินใจไม่ต่อนะครับ คาเซมิโร่โพสต์ลาแฟนผีไปแล้วนะครับเขาย้ายมาจากเรอัลมาดริด70 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 ตอนนี้เป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดในทีมแมนยูนะครับสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์แต่ว่าอายุค่อนข้างเยอะนะครับ33 ผีก็เลยไม่ต่อสัญญานะ แมนยูจะสร้างทีมใหม่ด้วยการไปลุ้นซื้อเอเลียตแอนเดอร์สันของฟอเรสต์หรือไม่งั้นก็คาร์ลอสบาเลบาของไบรตันมาแทนนะครับ ส่วนคาเซมิโร่ อาจจะโยกไปเล่นในอเมริกาหรือไม่งั้นก็ซาอุดิอาระเบียนะครับ ในส่วนของลิเวอร์พูล เกมล่าสุดที่บุกชนะมักเซย 3-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยไม่มีชื่ออีบูโคนาเต้นะครับ ตอนแรกรู้กันแค่ว่าอีบูเนี่ยติดธุระเรื่องครอบครัว แต่ล่าสุดเปิดเผยแล้วนะครับว่าคุณพ่อเสียนะ ฮามาดี้โคนาเต้คุณพ่อของอีบูนั้นเพิ่งเสียช่วงกลางสัปดาห์นะครับ วันนี้คือวันศุกร์เนี่ยจะมีพิธีสวดตามหลักศาสนาอิสลามนะอีบูเป็นอิสลามนะครับ อีบูโคนาเต้ยังอยู่ที่ปารีสครับ ส่งคุณพ่อก่อน คุณพ่อกับคุณแม่ของอีบูโคนาเต้เนี่ยเป็นชาวมาลีนะครับ แต่ว่าเขามาเกิดที่ปารีสก็เลยได้สัญชาติฝรั่งเศสนะ อีบูมีพี่น้องถึง 8 คนนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับอีบูโคนาเต้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เขาขอใช้เวลากับครอบครัวก่อน เพราะฉะนั้นเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์พรุ่งนี้ที่ลิเวอร์พูลต้องบุกเยือนบอร์นมัธเนี่ย คาดว่าโจโกเมสน่าจะยืนเซนเตอร์คู่กับเวอร์จิลฟานไดต่อไปอีกหนึ่งนัดนะครับ โอเค พูดถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าหงแดงเนี่ย เป็นทีมที่ทำเงินมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะรวยกว่าแมนซิตี้อาร์เซนอลและแมนยูนะครับ แล้วก็รวยที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลก อันนี้คือดูจากรายรับฤดูกาลที่ผ่านมานะ ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลทำเงินไปถึง 729 ล้านปอนด์นะครับ ก็คือรวมหมด ทั้งค่าตั๋วดูบอลนะครับ ค่าลิขสิทธิ์ทีวี ค่าขายสินค้านะรวยสุดในอังกฤษนะครับปีที่แล้ว อันดับ 2 ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 723 ล้านปอนด์สูสีนะครับ อันดับ 3 อาร์เซนอล 717 ล้านปอนด์ อันดับ 4 แมนยูนะครับ 692 ล้านปอนด์ อันนี้คืออันดับความรวยของทีมพรีเมียร์ลีกล่าสุด แต่ถ้ารวมทั้งโลก รวยระดับโลกเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือเรอัลมาดริดนะครับ ฤดูกาลที่แล้วทีมชุดขาวทำเงินไป 1.013 พันล้านปอนด์ อันดับ 2 บาร์เซโลนานะครับ 851 ล้านปอนด์ อันดับ 3 บาเยิร์นมิวนิกครับ 751 ล้านปอนด์ อันดับ 4 ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ 730 ล้านปอนด์ อันดับ 5 ของโลกก็คือลิเวอร์พูลนะครับ 729 ล้านปอนด์ ถึงว่านะครับช่วงซัมเมอร์มีเงินช็อปไป 400 กว่าล้านปอนด์ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจ เอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook และ TikTok นะครับ พรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ